ไคร้จ้าตะไคร้งามๆเลยปุ๊ออกหากงามคักนึงเฮียนี่ตะไคร้ที่ไก่แช่น้ำไว้กะงามไปทีเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็เอาจ้าว่าออกจากกันนั้นมันออกยากคักนึงมันติดกันหลาย ว้าวโอ้โหดู อยู่นี่ก็ต้องเพาะแบบนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะอยู่เมืองไทยเขากับเพิ่นก็สิเอาฝังดินเลยล่ะมั้งเพราะว่าอยู่เนี่ยมันต้องมันต้องเอียงก่อนมันต้องเพาะแบบนี้ก่อนเฮ็ดหากออกมาแบบนี้ก่อนแม่จ้า หรือผู้ใดอ่าที่มีพื้นที่เนาะจ้ะให้เอาอ่าให้เอาลงกระถางหน่อยไปเลยเด้ไก่ก็มีเอาลงใส่กระถางหน่อยไว้เนาะจ้ะแต่ที่นี่พื้นที่ของไก่น่ะมันบ่หลายแล้วที่นี่อากาศมันก็ผีบ้าผีบอจังซี่ล่ะจ้ะมันก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้แล้วพอเขาได้ออกมาแบบเนี้ยไก่ก็สิเอามาใส่กระถางน้อยๆไว้ เราอันก็ต้องเลี้ยงให้มันใหญ่ให้มันนี่ก่อนให้มันแข็งแรงก่อนพุ่นเด้จ้ะถึงสิต้องเอาไปลงสวนได้คันอากาศบ่ร้อนอีหลีกับอ่ากับบ่รอดอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องก็ต้องไปตั้งโตใหม่ตั้งเริ่มต้นใหม่จังซี่แหมจ้ะพี่น้อง มันก็ยากอยู่จักหน่อยแต่ก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเพราะมันเพราะว่าไก่ก็เลือกมาทางนี้แล้วพุ่นล่ะมีแต่หากงามๆนี่งามๆเลยจ้า งามๆมีแต่งามๆก็เฮ็ดไปแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้อง สวยๆเนี่ย เฮ็ดไปเฮาก็มันไปเนาะจ้ะเนาะ กับถือว่าอ่าอิหยังก็ตะไคร้เนี่ยก็ไก่ก็ได้ผลผลิตดีอยู่จ้ะได้ผลผลิตดีมากๆคือกันคันปลูกในอุโมงค์ได้คันปลูกข้างนอกก็บ่ได้คือกันจ้ะ ปลูกข้างนอกก็อันบ่รอดอันนี้ก็ยังมาเสี่ยงอีกเด้อจ้ะพี่น้องอากาศมันบ่ค่อยดีแต่ปีนี้ก็ถือว่าร้อนแหน่จักหน่อยปกติน่ะจะอาทิตย์หน้าก็เริ่มที่สิอัน เริ่มที่สิอันอิหยังก็เริ่มที่สิอันฝนตกมาอีกแล้วเด้จ้ะพี่น้องอากาศก็เย็นลงอีกเด้บัดนี้เนี่ย บักหลายนึง เฮ็ดไปก็อันบ่อยากให้มันอันหักขาดหักกันซ้ำแล้วจ้ะเนาะแต่เฮาก็บังคับบ่ได้คือว่าล่ะ ว้านี่หักแกะออกจักหน่อย นี่จ้ะพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดแบบนี้แล้ว อู้ยต้องดู ว้าไม่ต้องเอาออกเขาใส่กระถาง ไว้บัดพอเด้อจ้ะเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งอันที่ไก่เฮ็ดไว้แล้ว
สิเอาน้ำฝังไว้เอาน้ำแช่ไว้เนาะจ้ะเนาะก็คือจังเขาอยู่ในกระถางนั่นล่ะให้เขาตั้งตัวได้แบบนี้ ไก่ก็เฮาก็สิรอแล้วไก่ก็สิเอาผ้ายางคลุมไว้เด้จ้ะพี่น้องปกติไก่สิเอาปล่อยไว้เลยบัดทีนี้ยามมื้อคืนน่ะมันก็ยังหนาวอยู่ไก่ก็ต้องเอาผ้ายาเอาผ้าพลาสติกคลุมไว้ให้เขาตั้งตัวได้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าไก่เอาออกมาจากบ้านมันก็สิทันได้นั่นปานใดจ้าขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า